หัวใจของประเด็นนี้อยู่ที่การแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน แต่ที่น่าสนใจคือนายกรัฐมนตรีได้สั่งกระทรวงพาณิชย์ให้เดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนแบบผ่อนปรนเพื่อลดภาระหนี้ของประชาชน ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่อาจสร้างความถกเถียงได้ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อรับมือกับมาตรการภาษีของสหรัฐและรักษาตลาดส่งออกไปยังประเทศนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจสร้างความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุม 501 ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาล นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ กน. ครั้งที่ 3 2568 ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมกับคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเช่นนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และอีกหลายท่าน ในการประชุมครั้งนี้รัฐบาลได้ออกมาตรการและมติที่สำคัญเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างรวดเร็วและราบรื่นนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการเข้าร่วมการประชุมอาเซียนและเอเปกในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยรัฐบาลได้นำเสนอและขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจของไทยต่อประเทศต่างๆเพื่อขยายโอกาสทางเศรษฐกิจเปิดตลาดใหม่และสร้างโอกาสการลงทุนนอกจากนี้ยังมีการลดอุปสรรคการกีดกันทางการค้า ประเทศไทยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประเทศต่างๆและนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบ Quick Big Win เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศนอกจากนี้ยังมีการหารือกับผู้นำหลายประเทศเกี่ยวกับการขยายตลาดการส่งออกพืชผลทางการเกษตรและการผลักดันการเจรจาความตกลงการค้าเสรี FTA นายกรัฐมนตรียังได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดหน่วยเคลื่อนที่ครบวงจรเพื่อขยายฐานร้านค้าให้ครอบคลุมทั่วประเทศและกระทรวงพาณิชย์ต้องติดตามและดำเนินคดีกับร้านค้าที่ทุจริตอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ยังมีการสื่อสารและประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการแก้ปัญหาหนี้เสียผ่านกลไกการซื้อหนี้รายย่อยของบริษัทบริหารสินทรัพย์ AMC ซึ่งมีเป้าหมายหลักในการเร่งปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยที่มีภาระหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ NPLs เพื่อผ่อนภาระให้กับลูกหนี้และช่วยให้พวกเขาสามารถปิดจบหนี้ได้นี่เป็นกลไกที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นรูปธรรม อย่างไรก็ตามยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเช่นแนวทางและมาตรการของกระทรวงพาณิชย์ในการรับมือกับมาตรการภาษี Reciprocal Tariff ของสหรัฐและการป้องกันการสวมสิทธิถิ่นกำเนิดสินค้าซึ่งเป็นเรื่องที่อาจสร้างความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ในที่สุดนายกรัฐมนตรีได้ขอให้ทุกกระทรวงบูรณาการร่วมมือกันเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ในที่สุดคุณคิดยังไงคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมาตรการเหล่านี้มาแสดงความคิดเห็นกันในส่วนของความคิดเห็นเถอะ